Crypto Wallet ที่ไม่ต้องชาร์จไฟ ไม่ต้องชาร์จแบตอะไรทั้งนั้น และที่สำคัญมาเป็นการ์ดแบบนี้เล็กบางเบา พกพาใส่กระเป๋าตังค์ง่ายๆ เป็นแบรนด์จากทางสวิตเซอร์แลนด์ก่อตั้งมาตั้งแต่ตอนปี สองพันสิบเจ็ด ถูกขายไปทั่วโลกแล้วเนี่ยกว่า หก ล้านชิ้น ซึ่งไอ้ หก ล้านชิ้นที่ถูกขายไปเนี่ยยังไม่มีชิ้นไหนเลยนะครับที่ถูกแฮ็ก กันน้ำกันฝุ่นติดลบ ยี่สิบห้า องศา หรือว่าจะร้อนร้อน ห้าสิบ องศาเนี่ยก็สามารถทนทานได้ หรือว่าพวกแรงกดทับต่างๆ ก็ไม่ต้องกังวลนะว่าเอาวางไว้แล้วของกดทับแล้วมันจะพัง แล้วก็ทนต่อตัวเอ็กซเรย์ทนต่อแม่เหล็ก แล้วก็เจ้าตัวการ์ดตัวนี้ก็สามารถที่จะพกพาผ่านสนามบินได้ด้วยเหมือนกัน สามารถที่จะอยู่ได้ถึง ยี่สิบห้า ปี เรียกได้ว่า ยี่สิบห้า ปีนี่บิตคอยน์ทะลุโลกไปแล้วนะเพื่อนๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะพาไปรู้จัก Crypto Wallet เจ้าดังนะครับอย่างทาง Tangem ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะว่าการใช้งานต่างๆ มันทำงานยังไงนะครับมันจะเชื่อมแอปในมือถือของเรายังไง จะโอนเหรียญเข้าไปเก็บใน wallet ตัวนี้ยังไง จะโอนออกยังไง จะเทรดจะ swap เหรียญยังไง วันนี้เรียกได้ว่าจัดเต็มอย่างเช่นเคยนะครับสำหรับการรีวิว Product Crypto แบบนี้นะครับหากใครชอบหรือว่ากำลังสนใจสำหรับตัว Crypto Wallet ตัว Tangem ตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กันนะฮะสำหรับ Crypto Wallet เจ้านี้นะครับเป็นแบรนด์ที่ชื่อว่า Tangem เนาะเป็นแบรนด์จากทางสวิตเซอร์แลนด์นะครับก่อตั้งมาตั้งแต่ตอนปี สองพันสิบเจ็ด นะครับแล้วก็ถูกขายไปทั่วโลกแล้วเนี่ยกว่า หก ล้านชิ้นนะครับซึ่งไอ้ หก ล้านชิ้นที่ถูกขายไปเนี่ยยังไม่มีชิ้นไหนเลยนะครับที่ถูกแฮ็กนะอันนี้เพื่อนๆจะได้อุ่นใจได้ในระดับหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับข้อดีของ Tangem Wallet นะครับก็คือแน่นอนนะครับเล็กบางเบานะครับเหมือนบัตรเครดิตเลยนะขนาดนะครับใส่กระเป๋าสตางค์ได้เลยนะครับแล้วก็ตัวการนี้จะเป็นแบบ เอ็น เอฟ ซี นะครับสามารถแตะกับมือถือของเราเพื่อที่จะใช้งานได้เลยนะครับหรือว่าจะใช้เป็น multi-sig ก็ได้นะคือสามารถที่จะให้แบบเฮ้ยจะโอนเหรียญนี้ออกไปจะต้องใช้ สาม คนหรือว่าใช้ สาม การ์ดในการ confirm การทำธุรกรรมอารมณ์แบบกองทุน อารมณ์แบบ บริษัทห้างร้านทำธุรกรรมนั่นแหละนะครับเซ็นสามชื่ออะไรแบบนี้นะฮะก็ถือว่าอันนี้ก็มีฟังก์ชันนั้นมาให้ด้วยสำหรับคนที่ต้องการความ secure แบบเต็มที่นะครับแล้วก็ตัวการ์ดนี้นะครับเขามีมาให้ สาม ใบนะในกล่องนะครับซึ่งก็จะมีการ์ดหลักอยู่ หนึ่ง ใบ แล้วก็จะมีการ์ดที่เป็นเอาไว้ backup สอง ใบนะครับเผื่อถ้าแบบใครกังวลว่ามันจะหายอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวการ์ดตัวนี้ไม่ต้องกังวลในเรื่องของตัว seed phrase แล้วนะครับว่าแบบเฮ้ยจะต้องไปจดเก็บแอบๆไว้ในตู้เซฟอะไรแบบนี้นะฮะไม่ต้องใช้แล้วนะสำหรับตัว seed phrase นะครับซึ่งมันจะอยู่เก็บเอาไว้ในการ์ดนี้เลยนะครับแต่ถ้าใครมองว่าเฮ้ยพี่เกมผมอยากจะใช้ได้ไหม seed phrase ก็ได้นะครับมี option ให้เลือกเหมือนกันรวมถึงใครที่มี wallet อยู่แล้วอยากจะเพิ่มเข้าไปในนี้ก็สามารถใช้ได้คือใช้ seed phrase เดิมเอามาใช้ในนี้ก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับก็คือ import wallet สามารถทำได้นะครับแล้วก็ตัวการ์ดตัวนี้นะครับรองรับ บี ไอ พี สามสิบเก้า นะครับซึ่งเราเนี่ยสามารถที่จะ สร้าง seed phrase ขึ้นมาใหม่ได้นะ คือไม่ต้องใช้ของที่ตั้งค่ามาจากโรงงานนะครับ เผื่อถ้าใครกังวลว่ามันจะปลอดภัยหรือเปล่าอะไรแบบนี้ก็สร้างขึ้นมาใหม่ได้ จะได้ไม่ต้องไปใช้ตัวแบบ pre-generate นั่นเอง ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูความอึดถึกทนของเจ้าตัวการ์ดตัวนี้กันบ้างนะครับ ก็ถือว่าเป็นการ์ดที่เท่าที่ผมลองดูเนาะแล้วก็ดูในการทดสอบของเขานะครับ ถือว่ากันน้ำกันฝุ่นสบายๆนะครับ ติดลบ ยี่สิบห้า องศา หรือว่าจะร้อนร้อน ห้าสิบ องศาเนี่ยก็สามารถทนทานได้ หรือว่าพวกแรงกดทับต่างๆเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลนะว่าเอาวางไว้แล้วของกดทับแล้วมันจะพังอะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ทนต่อตัวเอ็กซเรย์นะครับ ทนต่อแม่เหล็กนะครับ แล้วก็เจ้าตัวการ์ดตัวนี้ก็สามารถที่จะพกพาผ่านสนามบินได้ด้วยเหมือนกันสำหรับอายุการใช้งานของ Tangem นะเขาก็การันตีนะครับนะหรือว่ารับประกันได้เลยว่าถ้าถูกเก็บอย่างดีหรือว่าอย่างแบบเหมาะสมแล้วกันไม่ต้องดีมากก็ได้ คือแบบปกตินะไม่ได้แบบโอ้โหเอาไปตากฝนทั้งวี่ทั้งวันตลอดเวลาอะไรอย่างขนาดนั้นนะคือเก็บแบบปกตินี่แหละนะครับก็สามารถที่จะอยู่ได้ถึง ยี่สิบห้า ปีนะครับโอ้โหเรียกได้ว่า ยี่สิบห้า ปีนี่บิตคอยน์ถูทะลุโลกไปแล้วนะเพื่อนๆเท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะก็ถือว่าในเรื่องของความทนทานเนี่ยสบายใจหายห่วงได้โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกล่องเพื่อทดลองใช้งานเจ้าตัว Tangem ตัวนี้ดูนะครับ กล่องก็ดูสีดำหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ โอเค พอเปิดออกมานะครับ ก็จะเจอการ์ดหน้าตาแบบนี้นะครับสำหรับตัวการ์ดเนี่ยเขาก็จะมีมาให้ สาม ใบนะครับ จะมีใบที่ใช้เป็นใบหลัก แล้วก็มีใบที่ใช้สำหรับตัว backup ด้วยนะฮะ ใครที่กลัวว่าจะลืมนะครับ หรือว่าจะทำหายก็มีทั้ง สาม ใบนะ ผมว่าก็แยกๆกันเก็บก็ถือว่าเป็นอะไรที่อุ่นใจได้ โอเค อย่างอื่นมีอีกไหม ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ไม่มีสายชาร์จอะไรทั้งนั้นนะครับ เพราะว่าตัวนี้ไม่ได้ใช้ไฟนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่สะดวกดี ไม่ต้องคอยกังวลในด้านของว่าแบตมันจะหมดอะไรแบบนี้ โอเคสำหรับวิธีการใช้งานนะครับ ก็ให้เราเข้าไปดาวน์โหลดแอป Tangem มาก่อนเลยนะครับ หน้าตาของแอปก็จะมีโลโก้แบบนี้นะครับ กดคลิกเข้าไปครับ ก็กด agree accept อะไรให้เรียบร้อยนะครับ กด allow ให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้เราเนี่ยทำการสแกนตัวการ์ดนะครับ ซึ่งเขามีมาให้อยู่ สาม ใบเนาะ เราก็จะเลือกใบแรกมาก่อนเลยนะครับนะ ใบแรกนะ วิธีการสแกนนะครับ ก็กดปุ่มสแกนตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เอาการ์ดเนาะ เอาการ์ดเนี่ยมา tap ที่ตรงด้านหลังของเครื่องนะฮะ เนี่ยแค่นี้เอง ready to scan เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ได้แล้วนะการ์ดแรกนะครับ ทีนี้เขาก็จะให้เรา create wallet นะครับ ก็ให้เรากด create wallet ตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือว่า other option เนี่ยก็คือจะ generate seed phrase ก็ได้นะครับ หรือว่าจะ import wallet ก็ได้ในกรณีที่เรามีมี seed phrase หรือว่ามี wallet ของที่อื่นมาอยู่แล้วนะครับ แต่สำหรับผมในครั้งนี้เอาแบบเริ่มต้นใหม่นะครับ เริ่มต้นใหม่ก็คือกด create wallet ตรงนี้ไปได้เลย สแกนปุ๊บ เนี่ยเอาบัตรมาสแกนด้านหลังตรงนี้นะ เรียบร้อยนะครับ โอเค ทีนี้หลังจากที่เรา add การ์ดแรกไปแล้วนะครับ ก็ให้เรากด add card เพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรามีแค่การ์ดเดียวถูกต้องไหม ก็ให้เรากด add a card or ring ตรงนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้ก็ให้เรานะครับเอาเอาการ์ดใบที่สองของเราขึ้นมานะครับ การ์ดใบที่สองนะ หน้าตามันก็จะเหมือนกันนั่นแหละนะครับ ก็ให้เราเอามาแตะตรงด้านหลังปุ๊บ ก็รอมันสแกนสักนิดหนึ่งสักแป๊บหนึ่ง เรียบร้อยนะครับเขาก็บอกว่า one backup device add นะครับ เออ ก็คือแบบอ่า backup แล้วนะหนึ่งการ์ดนะฮะ โอเค เอาอีกหนึ่งใบนะฮะ จะได้หมดหมดนะฮะ นี่เลยนะฮะ กดปุ่ม add a card แล้วก็กดสแกนอีกครั้งหนึ่ง อุ้ย สแกนอีกครั้งหนึ่งนะ tap ไว้ด้านหลังแบบนี้ปุ๊บ เรียบร้อยเขาก็จะบอกนะว่า two backup device added นะครับ ก็คือเรา backup ไปเรียบร้อย ใช้หมดทุกใบแล้วนะครับสามใบนะครับ ทีนี้ก็กดปุ่ม finalize backup ตรงนี้ครับ โอเค กดปุ่ม create ทีนี้มันเป็นโค้ดเนาะที่เราจะกำหนด อันนี้มันมันมันไม่ใช่ seed phrase นะ เป็นโค้ดเหมือน PIN นะครับ เหมือน PIN เข้าแอปแบงก์อะไรแบบนี้นะฮะสี่ หกตัวแล้วก็ว่ากันไปนะ ผมก็จะใส่เป็นของผมแล้วกันนะฮะ โอเค พอถึงขั้นตอนนี้นะครับ ก็ให้เรากดสแกนการ์ดที่เป็น primary card นะจำได้ไหมว่าการ์ดอันไหนที่เป็น primary นะครับ <laughs> อย่าลืมนะเพื่อน เดี๋ยวงงนะฮะ กดสแกน แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ เอามา tap ด้านหลังเหมือนเดิม โอเค ถ้าการ์ดถูกมันก็จะต้องรอสัก สิบ กว่าวินะ สิบห้า วิเนาะ โอเค อันนี้ดีนะ อันนี้ดีนะฮะ รอสักครู่หนึ่งนะครับ เนี่ย อันนี้คือการ์ดถูกแล้ว ถ้ามันนับถอยหลังแบบนี้นะฮะ โอเค หลังจากที่เราสแกนการ์ด primary เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราสแกนการ์ดที่เป็นการ์ด backup ด้วยนะครับ โอเค สแกนปึ๊บ พูดง่ายเลยว่าเราจะสแกนในแต่ละใบเนี่ยสองรอบนะครับ รอบแรกเป็นอารมณ์เหมือนแบบเปิดใช้งานสร้างตัว seed phrase ก่อน อีกรอบหนึ่งเป็นแบบประมาณว่า confirm นะครับ จะได้เข้าใจง่ายๆเนาะ โอเค อ่านี้การ์ด backup เสร็จไปอีกหนึ่งใบนะฮะ อ่ะ ใบสุดท้ายนะครับ สแกนอีกหนึ่งใบ สามรอบนะเพื่อนๆ ถ้าเลือกการ์ดถูกอ่ะ มันก็จะนับถอยหลังแบบนี้นะฮะปึ๊บ พอเราสแกนครบหมดทุกใบนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆ ทีนี้เขาก็จะถามนะว่าเราจะใช้ตัว Face ไอ ดี ไหม ก็จะใช้ก็ใช้สมมติถ้าผมกดใช้ไปเลย จะได้ลองให้ครบทุกฟังก์ชัน จะได้ลองความสามารถของแอปของเขาด้วยนะฮะ เรียบร้อยนะครับ ก็คือเสร็จแล้วนะ <laughs> จบแล้วนะเพื่อนๆ แค่นี้เองนะครับ เราก็จะได้ตัวกระเป๋าของเราเรียบร้อย โดยที่สามารถใช้การ์ดแบบนี้ในการที่จะเป็น key ในการที่จะ approve โอนเหรียญต่างๆ ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาสอนวิธีการโอนเหรียญเข้าโอนเหรียญออกกันด้วยนะ เผื่อถ้าใครต้องการที่จะเก็บเหรียญ เดี๋ยวผมสอนวิธีการเก็บเหรียญ แล้วก็ต้องการโอนเหรียญออก เดี๋ยวผมก็จะมาสอนเช่นกัน โอเค เดี๋ยวเราไปดูในขั้นตอนถัดๆไปกันเลย โอเค ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เราไปเอ่อเลือกเหรียญนะที่เราต้องการที่จะ add เข้าไปนะครับ จริงๆก็รองรับอยู่หลายเหรียญมากๆแหละนะสำหรับการ์ดตัวนี้นะครับ ก็เหรียญหลักๆมีครบอยู่แล้วนะ Bitcoin Ethereum เขาเลือกมาให้อยู่แล้ว สอง อันนะครับ ก็ถ้าหากอยากจะเพิ่มเหรียญอะไรก็กดไปได้เลยนะเอา เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับนะ ก็เลือกได้ว่าเราใช้ เอ็กซ์ อาร์ พี เหรียญของเราเนี่ยอยู่ใน chain ไหนเนาะ ก็ถ้าใครแบบเป็น เอ็กซ์ อาร์ พี แบบ native เลยก็เป็น เอ็กซ์ อาร์ พี Ledger ตรงนี้นะครับ หรือว่าใครที่เป็น เอ็กซ์ อาร์ พี ที่อยู่ที่แบบอยู่บน chain Binance อะไรก็เลือกตามสะดวกนะ หรือว่า Tether เนี่ยก็จะมีอยู่หลาย chain แล้วเนาะ ก็จะมี Tether หรือว่า ยู เอส ดี ที ที่อยู่ใน อี อาร์ ซี ยี่สิบ อยู่บน Solana อยู่บน Tron อะไรก็ว่ากันไปสามารถที่จะเลือกตรงนี้ตามสะดวกได้เลยนะครับอ่ะมีเหรียญอะไรอีกอ่ะ Dogecoin นะครับนะ หลายคนน่าจะชอบอยู่แล้ว Dogecoin ก็คือเป็น chain ของ Dogecoin เลยเนาะ ตรงนี้เดี๋ยวค่อยมาเลือกทีหลังก็ได้นะ เลือกคร่าวๆไปก่อนก็ได้นะครับ โอเค ผมกดปุ่ม continue นะ เขาก็จะสแกนหน้า แล้วก็ต้องสแกนการ์ดด้วยนะ นะครับนะ สแกนการ์ดก่อนนะครับ นี่ ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ โอเค continue to my wallet เรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้นะครับ ก็หน้าตาของตัวแอปพลิเคชันของเรา หน้าตามาแล้วแบบนี้ สวยๆนะเพื่อนๆนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนถัดไปเนาะสำหรับการโอนเข้า โอนออก แล้วก็ในการเก็บเหรียญต่างๆนะครับ ว่ามันใช้งานยังไงนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองทำการโอนเหรียญของเรานะครับ เข้าไปยังตัวกระเป๋าของเอ่อ Tangem กันเนาะว่าวิธีการโอนเนี่ยมันจะทำงานยังไงนะครับ เราจะมาสอนทั้งการโอนไปเก็บที่นี่ รวมถึงโอนออกมาที่ Exchange ต่างๆ ด้วยนะฮะ โอเค ก่อนอื่นนะครับ ก็ให้เราเข้าไปที่กระดานเทรดที่เราใช้เนาะ อย่างเช่นตัวอย่างนี้ผมจะใช้เป็นทาง Bitkub นะครับ ผมจะโอนเหรียญ บี เอ็น บี นะ ผมมี บี เอ็น บี อยู่ หนึ่งหมื่น บาทนะเนี่ย หนึ่งหมื่น บาทนะฮะ ก็ให้เรานะครับกดไปที่ปุ่มถอนได้เลยนะ ตามปกติที่เราถอนเหรียญนั่นแหละนะฮะ ทีนี้ตรง address ผู้รับนะครับ ก็ให้เราไปที่แอปของ Tangem นะครับ ทีนี้ก็ให้เราเลือกเหรียญ บี เอ็น บี เนาะ ถ้าใครหาไม่เจอก็อย่าลืม add เข้าไปก่อนแล้วกัน วิธีการเพิ่มเหรียญก็ไปที่ตรงจุด สาม จุดด้านขวามือนะครับ แล้วก็ไปที่ wallet เนาะ แล้วก็ manage token เนี่ยนะฮะ เราก็สามารถที่จะเพิ่มเหรียญต่างๆออกไปได้ เผื่อถ้าใครยังไม่ได้เพิ่มเหรียญ หรือว่าถ้าหาเหรียญไม่เจอก็กดปุ่ม search ตรงนี้ แล้วก็พิมพ์ได้ สมมุติว่าผมต้องการเพิ่ม บี เอ็น บี อย่างเงี้ย ผมก็กด search บี เอ็น บี แล้วก็เพิ่มเข้าไป ซึ่งตอนนี้ผม ผมเพิ่มไปแล้วนะครับ ก็จะเป็น บี เอ็น บี สาขา Native Chain ไปเลยก็ได้ หรือว่า บี เอ็น บี สาขา Ethereum ก็แล้วแต่เลือกนะครับ โอเค อ่ะ ทีนี้ผมต้องการที่จะโอนเหรียญเข้าไปยังกระเป๋าของผมเนาะ wallet ตรงนี้นะครับ ผมก็ไปที่แอปของเขานะครับ แล้วก็เลือกไปที่ตรงเหรียญที่ผมต้องการโอนเหรียญเข้าไปก็คือ บี เอ็น บี อันนี้นะครับ กดคลิกเข้าไปครับ แล้วกดปุ่ม receive ได้เลย หลังจากนั้นก็ให้เรากดไปที่ คิว อาร์ code ก็ได้นะ หรือว่าจะกดปุ่ม copy address ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ให้เราไปที่แอป Bitkub นะครับ แล้วก็ตรง address ผู้รับก็กรอกไปนะครับ แบบปกติที่เราโอนเหรียญนั่นแหละนะฮะ อ่ะ ผมโอนไปหมดเลยแล้วกันนะ ศูนย์จุดสาม นะฮะ ประมาณ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสาม แล้วกันนะ ตามจำง่ายๆ มันก็จะมีค่าธรรมเนียมนะ ค่าธรรมเนียม ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่ง นะครับ อ่ะ กดปุ๊บ ยืนยันนะครับ แล้วก็ยืนยัน โอ ที พี อะไรให้เรียบร้อย โอเค เรียบร้อยนะครับ แค่นี้เอง ที่เหลือเราก็คือรอเนาะให้เหรียญมันเข้ามายังตัว wallet ของเรา แค่นั้นเอง โอเคครับผม ตอนนี้เงินก็ถูกโอนเข้ามายังตัว Tangem Wallet เรียบร้อยแล้วนะครับ ตามที่เราเห็นแล้วเนาะ สามร้อยยี่สิบเก้า เหรียญนะครับ ก็ถ้าเราดูเนาะ เหรียญที่โอนเข้ามาก็คือเนี่ยเป็น บี เอ็น บี นะครับ มีอยู่ สามร้อยยี่สิบเก้า เหรียญ มีอยู่ ศูนย์จุดสามสามหนึ่ง บี เอ็น บี นะครับ ตอนนี้ บี เอ็น บี อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบห้า นะครับ ก็กดคลิกเข้าไปดูได้นะว่าว่าเรามีกี่เหรียญอะไรแบบนี้นะครับ หรือว่าจะ stake ก็ได้นะ ตัวนี้เขามีระบบรองรับการ stake service กันได้ด้วยเหมือนกัน ก็เราลองเข้าไปดูแล้วกันนะครับนะ ก็ถือว่า รับก็ได้นะครับ หรือว่าจะโอนก็ได้ เดี๋ยวเราไป ดูวิธีการโอนอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ก่อนที่จะไปโอนเนี่ย ผมขออยากจะ ให้เห็นถึงในเรื่องของฟังก์ชันอื่นๆ อย่างเช่นตัว swap นะครับ ซึ่งปกติแล้ว wallet ยุคเก่าๆแล้วกันเนาะ เราก็จะโอนมาเก็บแล้วก็ก็ก็เอ่อก็พอแล้วแค่นั้นเองนะครับ แต่หลังๆมาเนี่ยเราไม่ได้แค่เก็บเอาไว้แค่เฉยๆแล้วนะครับ เรายังสามารถที่จะ swap เหรียญหรือว่าซื้อขายแลกเปลี่ยนเหรียญได้ในกระเป๋าของเราเลยนะ มันจะมีฟังก์ชันที่เขียนว่า swap เห็นปะ นะครับ อันนี้เป็นเหรียญ บี เอ็น บี นะ ผมกดปุ่ม swap ปุ๊บ เขาก็จะบอกเลยครับว่าเราจะ swap เป็นอะไรนะฮะ ก็คือผมอยากจะ swap เป็นเอาเป็นอะไรดีนะฮะ เอาเป็นตืดตืดตืด อ่า เอ็ก อาร์ พี แล้วกันนะ สมมตินะ เอ็ก อาร์ พี นะฮะ swap สัก ศูนย์จุด หนึ่ง นะฮะ ศูนย์จุดหนึ่ง บี เอ็น บี นะฮะ เขาก็จะบอกนะว่าเราจะได้ เอ็ก อาร์ พี เนี่ยเท่าไหร่ เขาก็จะบอกว่าเราจะได้ เอ็ก อาร์ พี ที่ สามสิบ สองจุดเจ็ด เอ็ก อาร์ พี นะครับ หรือว่าถ้าตีเป็นมูลค่าเนี่ยก็ประมาณสัก เก้าสิบแปด เหรียญเนี่ยเขาก็จะบอกเลยนะว่าก่อน swap เท่าไหร่ หลังจาก swap เราจะได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ swap ที่ไหนเขาก็จะบอกอย่างเช่น อันนี้คือเขาใช้ โอ เค เอ็กซ์ Dex เป็น route ในการ swap นะครับ แค่นั้นเองนะฮะ ก็ network fee เท่าไหร่ก็ตามนี้นะฮะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หก นะ จากนั้นก็ปุ่ม จากนั้นเรากดปุ่ม swap ตรงด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะ อันนี้ผมทดสอบให้ดูเนาะว่ามันสามารถทำได้นะฮะ แล้วอย่างเช่นเคย วิธีการเทรดก็ <laughs> มีแค่บัตรนะฮะ แตะมันเข้าไปฮะ เปี้ยง โห อย่าง cool ฮะ อย่าง cool นะฮะ in progress นะฮะ ก็กำลังทำธุรกรรมในการ swap เหรียญอยู่ ง่ายไหม ผมว่าง่ายมากนะฮะ และอนาคต คือบางที คือถ้ามันเป็น wallet ที่มันใหญ่ๆอ่ะ บางทีเราจะพกใส่กระเป๋าสตางค์อ่ะมันลำบากถูกต้องไหม มาเป็นก้อนๆแบบนี้บางทีมันพกลำบาก ต้องเอาไปในกระเป๋าเป้อะไรแบบนี้วุ่นวาย แต่ถ้าแบบเนี้ยเก็บไว้ใน wallet อ่ะ เก็บไว้ในกระเป๋าตังค์จริงๆของเรานะฮะ หมายถึงอันนี้ก็จริง หมายถึงกระเป๋าตังค์ physical <laughs> กระเป๋าตังค์ physical ก็ ก็ง่ายดีนะครับ แล้วก็พกพาไปได้ทุกที่อะไรแบบนี้ แล้วก็เก็บที่เป็นใบ backup เอาไว้ที่บ้าน อะไรก็แล้วแต่ก็ได้นะครับ จะได้มี backup เอาไว้เนาะ แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็รอมัน swap เหรียญให้กับเรา เรียบร้อยนะครับ เห็นปะ เนี่ย ถ้าเราดูเนาะ เขาก็จะบอก ลองกด back ไปนะ อ่ะ refresh ดูนิดนึง โอเค ตอนนี้คุณมี บี เอ็น บี อยู่ สองร้อยสามสิบ เหรียญดอลลาร์นะ มีอยู่ ศูนย์จุดสองสามหนึ่ง บี เอ็น บี แต่คุณมี เอ็ก อาร์ พี นะ คุณมี เอ็ก อาร์ พี เก้าสิบแปด เหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าประมาณสัก สามสิบสอง เอ็ก อาร์ พี อ่ะ เห็นปะ เราก็รู้แล้วว่าเรา เรามี เอ็ก อาร์ พี นะครับ ทีนี้ผมอยากจะ swap กลับล่ะ ทำไง ก็เหมือนกันเพื่อนๆ กดไปที่ เอ็ก อาร์ พี แล้วก็ swap นะฮะ เปลี่ยนจาก เอ็ก อาร์ พี ไปเป็นอะไร บี เอ็น บี เนาะ โอเค ผม เอ่อ เลือก Max เลยแล้วกันเนาะ Balance สามสิบสองจุดเจ็ดหนึ่ง เนี่ยนะฮะ นี่เลยนะฮะ คือ swap มันทั้งหมดเลยนะ เราก็จะได้ บี เอ็น บี กลับมา อันนี้ก็คือ เอ่อ route เนาะ เลือก route ไหนนะครับนะ เขาก็จริงๆเขาเลือกอัตโนมัติให้เรานะ เราจะเลือก route ไหนก็แล้วแต่เรานะฮะ ลองลองกดเลือก เอาที่ rate มันดีๆนะ โอเค ตืดๆอ่ะสมมติถ้าผมกดใช้เป็นอันนี้ โอ เค อันนี้นะฮะ โอเค Approve เหมือนเดิมเพื่อนๆ การ์ดแตะปุ๊บ คืออันเนี้ยเราไม่ต้องไปโหลดแอปอะไรเพิ่มเติมนะ อย่างเช่นตัว โอ เค Wallet เราก็ไม่ต้องไปโหลด โอ เค Wallet อะไรมาเพิ่มเติมนะ คือมันจบในแอปของมันเลยนะ คือแอปเดียวนั่นแหละนะครับ swap ไปฮะ โอเค เรียบร้อย swap complete นะครับ ก็คือเราจะได้เห็นว่า บี เอ็น บี สามร้อยยี่สิบเจ็ด บี เอ็น บี แล้วนะครับ ทีนี้ผมอยากจะลองอีกอันหนึ่งนะครับนะ ว่าเราสามารถที่จะ swap ข้าม chain เลยได้หรือเปล่านะครับ จริงๆมันก็ควรจะได้แหละนะ เพราะว่าสมัยนี้มัน swap ข้าม chain กันได้แล้วนะครับ อย่างเช่นผมมี บี เอ็น บี นะ ผมอยากจะเปลี่ยนเป็น เอ่อ เอ่อ Solana นะ โอเค ทำยังไงนะครับ ผมกดปุ่ม swap ผมมี บี เอ็น บี ใช่ไหม แล้วผมก็จะเลือก choose token you want to receive นะ ผมอยากจะได้ Solana นะครับนะ โอเค max เลยนะฮะ ศูนย์จุดสามสองแปด เนาะ โอเค คุณก็จะได้ อ่า Solana หนึ่งจุดสามสี่ โซ นะฮะ โอเค อันนี้คือ route เนาะว่าเราจะ swap ที่ไหนนะครับ อันนี้คือ Chain Hero เนาะ โอเค ก็ตามนั้นแหละนะฮะ อ่ะ swap เลยนะฮะ ดูซิว่าเป็นไง นี่ tap เหมือนเดิมนะ tap ปุ๊บเหมือนเดิม เรียบร้อยนะฮะ รอฮะ รอเขา swap Solana ให้กับเรานะครับ ง่ายไหม ผมว่าง่ายมากนะฮะ ซึ่งระหว่างที่รอ swap นะฮะ หรือว่ารอการ process อยู่เนี่ย เราก็สามารถที่จะกดเข้ามาดูได้นะว่าตอนนี้หลังบ้านเขาทำอะไรอยู่นะครับ อย่างเช่นอันนี้คือ Chain Hero เนาะ ก็คือโอเค กำลัง sending fund อยู่นะครับ หรือว่ากำลัง swap เหรียญ หรือว่าโอนเหรียญเข้ามายังกระเป๋าของเราอยู่ กำลังทำธุรกรรมให้อยู่นั่นแหละ พูดง่ายๆนะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็เข้ามานะครับ โอเค แค่นั้นเองนะครับ เมื่อกี้นี้เราก็ได้รับเรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับตัว Solana นะครับ ถ้าเรา refresh เห็นปะ Solana มาแล้วนะครับ เนี่ย ได้มา หนึ่งจุดสามสาม โซแล้วนะครับ จริงๆก็เสร็จแล้วนะนะครับ แล้วก็ถ้าเราอยากจะโอนเหรียญนะครับ หรือว่าจะ stake Solana อะไรอะไรก็แล้วแต่เลยนะ เห็นปะมี staking Solana จะ stake ก็ได้ เนี่ยได้ yield หกจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ว่ากันไปนะฮะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาทำวิธีการโอนเหรียญในกระเป๋า wallet ของเรานะครับ กลับไปยังกระเป๋าที่อยู่ใน exchange นะครับ วิธีการก็ไม่ยากเลยนะครับ ก็ให้เราไปที่เหรียญของเราก่อนเนาะ อย่างเช่น อันนี้ผมมีเหรียญ Solana นะ หนึ่งจุดสามสาม โซนะฮะ ก็กดไปที่ send นะฮะ โอเค ทีนี้ต้องการโอนเท่าไหร่นะครับ ก็ max เลยนะเพื่อนๆ หนึ่งจุดสามสามแปดหก นะฮะ max เลย จากนั้นก็ปุ่ม next ทีนี้เราก็ไปเลือกในส่วนของ address นะครับ ของ wallet Solana นะครับ ที่เราต้องการที่จะโอนไปเนาะ ในที่นี้เราก็ต้องไปเอาที่ในกระดานเทรดของเรา ผมจะใช้เป็นของทาง Bitkub ผมกดเข้าไปฮะ แล้วก็ search คำว่า Solana ฮะ เนี่ย จากนั้นผมกดปุ่มฝากปุ๊บ โอเค แล้วผมก็ copy address Solana ตรงนี้ เอาเข้าไปกรอกตรงนี้ เปี่ยงแบบนี้ กดปุ่ม next เนี่ยเขาจะบอกนะว่าโอเค เราโอนเหรียญ Solana หนึ่งจุดสามสามแปดหก นะ โอนไปยังกระเป๋านี้นะครับ network เท่าไหร่ก็ว่ากันไป ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะฮะ จากนั้นกดปุ่ม send ฮะ เหมือนเดิมครับเพื่อนๆ tap เหมือนเดิม อันนี้ผมจะลองใช้ตัว backup card tap นะ ก็เหมือนกันเห็นปะคือใช้การ์ดไหนก็ได้นะครับ เรามี backup อยู่ สาม อัน ผมว่าก็สะดวกนะ ถ้าไฟไหม้หรือว่า คือถ้าอุบัติเหตุหรืออะไรจนทำให้การ์ดมันขาดฉีกอะไรแบบนี้ มันคงไม่มี คือมันก็เรามี backup ทั้งสองใบเนาะ โอเค แค่นั้นเองนะครับ เสร็จเรียบร้อย จบนะครับนะสำหรับการการโอนเหรียญนะครับ ทีนี้เราก็รอเหรียญเข้าไปที่ยังกระดานเทรด อย่าง Bitkub หรือว่ากระดานเทรดอะไรก็แล้วแต่ที่เราใช้แค่นั้นเอง ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในด้านของข้อสังเกตหรือว่าข้อควรระวังกันบ้างนะครับสำหรับผมผมมองว่าโอเคแหละการ์ดมันก็ดูถึกทนดูทนทานสุดๆนะฮะแต่คือมันเราก็ไม่รู้นะเผื่อไฟไหม้หรือว่าเผื่อแบบมันฉีกขาดอุบัติเหตุเราก็ไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะในกรณีที่เรามองว่าเฮ้ยอยากจะเก็บสินทรัพย์แบบห้าสิบปีสมมตินะสามสิบปียี่สิบปีอะไรแบบนี้ผมมองว่าตัว seed phrase แล้วก็ตอกเอาไว้ที่เป็น metal plate เนี่ยนะฮะอันนั้นน่าจะน่าจะชัวร์สุดแหละนะครับเพราะว่ามันก็ทนต่อทุกสิ่งทุกอย่างอยู่แล้วนะสำหรับการตอกเข้าไปบนแผ่นแม่เหล็กนะฮะแต่ถ้าใครมองว่าเฮ้ยเราใช้งานสะดวกสะดวกนะครับเราโอนเหรียญไปโอนเหรียญมาเทรดไปเทรดมาแล้วเราก็มองว่าเราไม่น่าจะทำมันขาดหรือว่าจริงๆมันไม่ได้ขาดมันเป็นการ์ดนะการ์ดแข็งนะฮะคือถ้าเรามองว่าเราคงไม่ไปเผาไฟมันหรือว่าไม่เกิดอุบัติเหตุไฟไหม้อะไรแบบนี้นะฮะก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรแล้วก็ทีนี้ฉะนั้นต่อให้มันเป็นแบบนั้นจริงๆมันก็มีทั้งสามใบนะครับก็ยังไงแยกกันเก็บเอาไว้ผมว่าก็ไม่น่าห่วงเท่าไหร่นะครับโอเคครับผมก็ถ้าใครสนใจ Crypto Wallet แบรนด์แบรนด์นี้นะครับก็สามารถที่จะเข้าไปเลือกสั่งซื้อกันได้ที่ทางสยาม บี ซี เนาะมีให้เลือกอยู่หลาย Product มากๆนะครับสำหรับทางเว็บไซต์นี้นะครับก็ยังไงฝากเอาไว้ด้วยละกันเนาะสำหรับตัว Tangem นะครับผมมองว่าเป็นหนึ่ง Product ที่น่าสนใจแล้วก็ใช้งานง่ายและที่สำคัญพกพาสะดวกแหละนะพกใส่กระเป๋ากางเกงพกใส่กระเป๋าตังอะไรแบบนี้นะเวลาที่เราจะเทรด swap เหรียญอะไรเนี่ยก็แค่แตะกับมือถือสบายๆนะครับจะได้ไม่ต้องไปกดๆเสียบเสียบเชื่อมต่อบลูทูธอะไรแบบนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สะดวกเหมือนกันนะครับแล้วก็จะบอกว่าด้วยความที่มันไม่ต้องชาร์จไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรเยอะแยะมากมายเนี่ยมันเลยทำให้การ์ดตัวนี้นะฮะราคาดีมากๆด้วยนะถ้าเทียบกับ crypto wallet ตัวอื่นเนี่ยตัวนี้ค่อนข้างถูกด้วยนะครับนะก็สามารถที่จะเข้าไปเช็คราคากันได้ที่ทางสยาม บี ซี กันได้เลยนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะขอบคุณที่รับชมกันจบสำหรับวันนี้สวัสดีครับ